สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์ทวนกระแสข่าวนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรคอลัมน์นี้อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันอังคารที่ห้าเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณสุทินให้ชื่อว่านายกอันวากับนายกเศรษฐาใคร เป็นมืออาชีพมากกว่ากัน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้ครับ คุณสุทินบอกว่ามีสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ เขารายงานบอกว่าค่าเงินริงกิตของมาเลเซียเนี่ยตกต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี โดยนักวิเคราะห์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าส่วนหนึ่งก็มาจากผลประกอบการเรื่องการส่งออก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมาจากการที่ธนาคารมาเลเซียเนี่ยชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นักวิเคราะห์เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเป็นปรากฏการณ์ริงกิตดำดิ่ง จะกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล แต่ปรากฏว่านายอันวาเนี่ยกลับไม่ได้ยี่ระเลยเขาบอกว่ามั่นใจว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของมาเลเซียเนี่ยจะเป็นแบบยั่งยืนเมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนด้วยกัน ขณะเดียวกันเนี่ยสำนักข่าวบลูมเบิร์ก ก็รายงานเพิ่มเติมบอกว่าสาเหตุส่วนหนึ่ง มาจากการที่ธนาคารกลางของมาเลเซียเนี่ยชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายซึ่งสวนทางกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของไทย ที่ออกมาโวยวายนะครับว่าถ้าหากธนาคารแห่งประเทศไทยยืนการว่าจะไม่ชะลอดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศเลวร้ายแล้วกลายเป็นหายนะจากวิกฤตเศรษฐกิจตามความเชื่อของพรรคเพื่อไทย ทีนี้ มันมีเหตุมันมีปัจจัยอะไรล่ะครับ ที่ทำให้นายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศซึ่งเป็นประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยกลับมีมุมมองทางเศรษฐกิจแตกต่างกันอันเนื่องมาจากดอกเบี้ยนโยบายราวกับหน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะครับบลูมเบิร์กเขารายงานบอกว่าค่าเงินริงกิตของมาเลเซียเนี่ยอ่อนค่าลงเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ อ่อนค่าลงมาอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐจะแลกได้ สี่จุดเจ็ดเจ็ดศูนย์สาม ริงกิตซึ่งถือว่าเป็นระดับค่าเงินที่อ่อนที่สุดหนักที่สุดนับตั้งแต่เกิดวิกฤตค่าเงินทั่วเอเชียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่าเงินริงกิตตกต่ำเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากผลประกอบการด้านการส่งออกและการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐ ตัวเลขการส่งออกของมาเลเซียปรับตัวลดลงต่อเนื่องมาเจ็ดเดือนแล้วนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการที่จีนซึ่งเป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของมาเลเซียกำลังประสบกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ขณะที่ธนาคารกลางของมาเลเซียก็ชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรอบใหม่ตั้งแต่ช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมานะครับทำให้ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยยังอยู่ที่ระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยิ่งเป็นผลลบต่อค่าเงินริงกิตเพราะว่าจะทำให้ส่วนต่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยของมาเลเซียกับสหรัฐเนี่ยห่างกันมากที่สุดทุบสถิติจึงทำให้การลงทุนในตลาดมาเลเซียมีความน่าดึงดูดน้อยลง อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ไม่ได้หวั่นไหวเลยนะครับเรื่องค่าเงินริงกิตตกต่ำแล้วก็มีผลกระทบมาถึงประเทศไทยนะครับเพราะว่าเงินริงกิตหนึ่งริงกิตแลกเป็นเงินไทยได้เพียงแค่เจ็ดบาทห้าสิบเก้าสตางค์เท่านั้นจากเดิมเนี่ยเคยแลกได้ถึงสิบบาทถึงสิบสองบาทซะด้วยซ้ำไป นั่นแหละครับเป็นเหตุให้ชาวมาเลเซียที่เคยข้ามชายแดนมาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยในจังหวัดสงขลาจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดอื่นๆเนี่ยลดลงจากวันละ สองถึงสาม พันคนเหลือเพียง สองถึงสามร้อย คนต่อสัปดาห์เท่านั้น และร้านค้าในจังหวัดภาคใต้ของไทยก็ไม่ค่อยจะเต็มใจรับเงินริงกิตเหมือนเดิมแล้วนะครับ มีคำถามว่ากังวลเรื่องค่าเงินริงกิตตกต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่นักข่าวเนี่ยเขาถามอันวาอิบราฮิม อันวาตอบอย่างมั่นใจครับบอกว่าเราก็กังวลอยู่แต่หากมองในภาพรวมเนี่ยเรามีการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เงินเฟ้อก็ต่ำลงตามลำดับอัตราการว่างงานก็ต่ำลงเช่นเดียวกัน การเติบโตทางเศรษฐกิจของมาเลเซียเนี่ยยั่งยืนถ้าหากเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน ผมคิดว่าเราควรจะมองภาพกว้าง และก็มองถึงศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศสิ่งสำคัญคือการสร้างความมั่นใจใหม่ในตัวเลขการลงทุน ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ รายงานว่า ค่าเงินริงกิตต่ำลงอาจจะไปสั่นคลอนกับเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาลก็ได้นะครับแต่ขณะเดียวกันมีนักวิเคราะห์อีกคนหนึ่งบอกว่าสมมติฐานเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะไม่สามารถไปสั่นคลอนเสถียรภาพทางการเมืองของอันวาที่มีเสียงข้างมากในสภาได้เช่นเดียวกัน เมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์เนี่ยนะครับ อันวาบอกว่า ถ้าเกิดนักลงทุนขาดความเชื่อมั่นเพราะว่าค่าเงินตกต่ำเนี่ยประเทศมาเลเซียคงไม่ประสบความสำเร็จจากการลงทุนมากเป็นประวัติการณ์นะครับซึ่งมีการลงทุนเพิ่มสูงขึ้นถึงร้อยละยี่สิบสามจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่คือสิ่งที่เราต้องใส่ใจว่าอะไรสามารถทำให้สำเร็จได้และอะไรจำเป็นต้องทำในพื้นฐานการทำงานในแต่ละวันแต่ละวัน เราติดตามดูสถานการณ์ทุกวันนะครับ รวมทั้งดูเรื่องค่าครองชีพและก็ผลกระทบกับประชาชนด้วย และทำไมเราจะต้องมองเฉพาะเรื่องของริงกิตแล้วก็เปรียบเทียบกับปีสี่สิบเอ็ด ปีสี่สิบเอ็ดเนี่ยค่าเงินริงกิตดิ่งลงการลงทุนต่ำลงและเงินเฟ้อสูงขึ้นซึ่งมันไม่เหมือนกับวันนี้นะครับ คุณสุทินบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือท่าทีของอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ที่พยายามจะสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน ซึ่งแตกต่างไปจากการออกมาโวยวายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ เศรษฐาเนี่ยบอกว่าประเทศไทยจะต้องหายนะแน่ๆหากว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ยอมลดดอกเบี้ยนโยบายตามที่นายเศรษฐากับพรรคเพื่อไทยมองว่าอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดห้า เนี่ยมันสูงเกินไป ทำให้การลงทุนและการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยชะลอตัวลงมา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งยืนยันมาโดยตลอดว่าเศรษฐกิจไม่ได้อยู่ในภาวะวิกฤตนะครับเพียงแต่ว่าการเติบโตชะลอตัวช้ามันเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจทั่วโลก เศรษฐพุทธสุทธิวาทนฤพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งโดนรัฐบาลเพื่อไทยในกดดันให้ลดดอกเบี้ยเศรษฐพุทธให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวนิเคอิเอเชีย โดยยืนยันนะครับว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่วิกฤตหรอกครับ ที่สำคัญบอกชัดได้เลยว่ายังไม่ลดดอกเบี้ย ผมคิดว่าหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนเล็กๆเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ระดับต่ำมาเป็นเวลานานมันจะกระตุ้นให้คนในกู้ยืม และผมคิดว่าการลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งจะส่งสัญญาณที่ผิดในแง่การพยายามจัดการให้หนี้ครัวเรือนเนี่ยมีความยั่งยืนมากขึ้น และเศรษฐพุทธก็ตบท้ายฝากถึงรัฐบาลนะครับบอกว่า ระหว่างรัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ยมักจะมีความตึงเครียดแต่เป็นความตึงเครียดในเชิงสร้างสรรค์เกิดขึ้นเสมอๆนั่นแหละครับเพราะเราสวมหมวก คนละใบกัน ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำงานร่วมกันไม่ได้เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเรามีบทบาทแตกต่างกันในการปฏิบัติตามกฎหมาย การลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้ทำให้นักท่องเที่ยวใช้จ่ายมากขึ้นนะครับการลดดอกเบี้ยไม่ได้ทำให้จีนซื้อผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมของเรามากขึ้น และการลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้ทำให้เบิกงบในการพัฒนาได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี พอได้ยินคำให้สัมภาษณ์ของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็กลับเกิดความรู้สึกร้อนเป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมา เศรษฐาบอกว่าอย่างนี้ครับ เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ และที่ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยระบุมาสามข้อเนี่ย ไม่มีเรื่องประชาชนเลยนะครับผมอยากจะให้ผู้ว่าแบงก์ชาติกลับไปคิดว่าวันนี้ที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยเราช่วยกันได้ซึ่งคงต้องพูดคุยกันต่อไป ผมเรียกร้องไป แล้วก็ยืนยันว่ามีเหตุและผล ส่วนที่บอกว่าสามข้อเศรษฐกิจไทยไปไม่ได้เรื่องของปิโตรเลียมเรื่องของนักท่องเที่ยวจีนและเรื่องจับจ่ายใช้สอยที่งบประมาณยังไม่ลงมาอย่างรวดเร็วเนี่ย เรื่องเหล่านี้ผมเชื่อว่ามีการพูดคุยกันอยู่แล้ว ให้จีนนำเข้าสินค้าไทยเพิ่มขึ้น ให้นักท่องเที่ยวจีนมาจับจ่ายใช้สอยในประเทศให้มากขึ้นส่วนเรื่องค่าเดินทางที่แพงเนี่ยกำลังทำให้ค่าเดินทางเนี่ยมันถูกลงทำให้มีเงินในกระเป๋าเยอะขึ้นจะได้จับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้น คุณสุทินบอกว่าเศรษฐาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ทำไมถึงไม่เข้าใจสิ่งที่ผู้ว่าแบงค์ชาติเขาพูด ผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยบอกว่าดอกเบี้ยต่ำมันสัมพันธ์กับหนี้ครัวเรือนสูงขึ้นอย่างไร คนสร้างบ้านจัดสรรขายเนี่ยเข้าใจนะครับ เข้าใจแต่เพียงว่าดอกเบี้ยต่ำแล้วทำให้คนเนี่ยกู้เงินบรรดาบ้านจัดสรรมากขึ้นเท่านั้นแหละครับ แต่เศรษฐาไม่เข้าใจหรือแกล้งไม่เข้าใจว่าการเบิกใช้งบประมาณที่ล่าช้าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงบ้าง หรือว่าในเศรษฐาพยายามทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันกำลังวิกฤต จะได้สร้างความชอบธรรมในการนำเอานโยบายดิจิตอลมันนี่เนี่ยมาใช้ในทางปฏิบัติอย่างนั้นหรือเปล่า ผมก็เลยอยากจะอนุมานอย่างนี้นะครับว่า นายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยแสดงความมั่นอกมั่นใจว่ามาเลเซียจะต้องมีการเติบโตอย่างยั่งยืน เพื่อให้นักลงทุนมั่นใจว่าเศรษฐกิจมาเลเซียเนี่ยยังไปได้ถึงแม้ว่าค่าเงินริงกิตอาจจะตกต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีก็ตาม แต่ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีของไทยกลับพยายามจะทำทุกวิถีทางให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในภาวะวิกฤต เพื่อจะได้สร้างความชอบธรรมในการนำเอานโยบายดิจิทัลมันนี่มาใช้ในทางปฏิบัติ อย่าลืมนะครับพรรคเพื่อไทย ได้เคยสัญญาประชาคมเอาไว้ตอนหาเสียงว่าจะแจกเงินดิจิตอลให้คนไทยทุกคนคนละ หนึ่งหมื่น บาทคนไทยมีอยู่ห้าสิบกว่าล้านคนด้วยกันที่จะได้สิทธิ์ ซึ่งต้องใช้เงินจำนวน ห้าแสนล้านบาทและเมื่อนโยบายดิจิตอลมันนี่เจอปัญหา จนถึงขั้นที่ว่าไม่มีทีท่าว่าจะเดินหน้าต่อไปได้เนี่ย นายเศรษฐาจึงต้องพยายามรักษา หน้าของพรรคเพื่อไทยเอาไว้ด้วยการโวยวายให้ธนาคารแห่งประเทศไทยกลายเป็นแพะรับบาปใช่หรือไม่ คุณสุทินสรุปอย่างนี้นะครับ กล่าวโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับคือนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยพยายามจะทำทุกทางเพื่อผลประโยชน์ของชาติ แต่นายเศรษฐาทวีสินกลับสู้หัวชนฝาเพื่อรักษาหน้าและฐานเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยโดยที่ไม่สนใจว่าผลที่ตามมาจะเป็นการสร้างหนี้ให้กับประเทศอีกเป็นจำนวนหลายแสนล้านบาทหรือไม่เศรษฐาไม่สนใจครับ